ไดรฟ์ ดอท คอม สื่อชื่อดังในออสเตรเลียเปิดเผยว่า Ford ได้ทำการเปลี่ยนรถปิกอัพ Ford Ranger ใหม่ทั้งหมด เก้า คัน ในช่วง หก เดือนที่ผ่านมา เนื่องจากปัญหาหรือความผิดพลาดทางเทคนิคของตัวรถ ก่อนรับชมข่าวสาร การนำเสนอข้อมูลในวิดีโอนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในตลาดออสเตรเลียนะครับ แน่นอนว่าในไทยก็มีการจำหน่าย Ford Ranger เช่นกัน ดังนั้นอาจเป็นประโยชน์แก่ผู้ใช้รถในการเฝ้าระวัง จากข้อมูลเหล่านี้ไม่ได้เป็นการนำเสนอเพื่อให้ร้าย discredit หรือมีเจตนาอื่นใดแอบแฝง กลายเป็นกระแสดังในโลกโซเชียลกับปิกอัพ Ford Ranger เป็นที่น่าสนใจจากการแชร์ลงกลุ่มผู้ใช้ Ford Ranger ในออสเตรเลีย หลังสำนักข่าวทีวีชื่อดังภายในประเทศนำเสนอถึงปัญหาของ Ford Ranger จากผู้ใช้สองราย ซึ่งบอกกับรายการทีวีว่ารถของพวกเขานั้น เกิดการขัดข้องหลายครั้งหลังจากรับรถได้ไม่นาน และรู้สึกผิดหวังกับความล่าช้าในการซ่อมแซม รวมถึงการเปลี่ยนรถคันใหม่ บีอันก้า สาวตั้งครรภ์เจ้าของ Ford Ranger Wildtrak กล่าวว่านี่คือรถคันแรกของเขานะครับ ในช่วง สองถึงสาม เดือนแรกของการเป็นเจ้าของ เกิดความผิดพลาดทางกลไกและไฟฟ้ามากถึง สาม ครั้ง ระบบเบรกก่อนการชนขัดข้อง ซึ่งตัวรถมีการเบรกกระทันหันที่ความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยที่ไม่มีการแจ้งเตือน เซ็นเซอร์ในการจอดรถขัดข้อง และเซ็นเซอร์ถอยหลังทำงานผิดปกติ โดยหน้าจอมาตรวัดไม่มีการแสดงค่าใดๆ ซึ่งเบียนก้าแสดงจุดยืนให้มีการเปลี่ยนรถ แต่รู้สึกว่ากระบวนการในขั้นตอนต่างๆใช้เวลานานเกินไป ทางด้าน Ford Australia ขออภัยที่ต้องใช้เวลาในการเปลี่ยน Ford Ranger Wildtrak โดยจะดำเนินการให้ดีขึ้นกับข้อร้องเรียนของลูกค้า ทางด้านเจ้าของ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที อีกหนึ่งราย นั่นคือ Alex Tomlinson โดยกล่าวว่าพบเจอกับปัญหาตัวรถหลังใช้งานได้เพียงหนึ่งเดือน และไม่ได้รับการปฏิบัติอย่างที่ควรจะเป็นในฐานะลูกค้าที่ซื้อรถใหม่ ในส่วน Ford Australia กล่าวว่าบริษัทตกลงที่จะเปลี่ยนรถยนต์ของทอมลินสัน แต่เนื่องจากเป็นรุ่นแพ็กเกจพิเศษ จึงไม่มีรถในสต็อก คาดว่าคันใหม่จะมาถึงและส่งมอบในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ ระหว่างนี้ Ford ได้ส่งรถเพื่อใช้ทดแทนขณะรอการผลิตคันใหม่แล้ว ส่วน เบียนก้าได้รับรถใหม่แล้วเมื่อปลายปีที่ผ่านมา แม้ว่าตอนแรกจะถูกปฏิเสธก็ตาม Ford ทิ้งท้ายว่าเราทราบดีถึงความล่าช้าระหว่างขั้นตอนต่างๆ และขออภัยในความไม่สะดวกที่เกิดขึ้น โดยก่อนหน้านี้ก็มีรายงานเกี่ยวกับปัญหาชุดเพลาท้าย เมื่อรถใช้ความเร็วอาจทำให้เกิดอาการสั่นสะเทือนได้ Ford ได้ทำการแก้ไขให้ลูกค้าเช่นกันนะครับ แต่การผลิตโดยซัพพลายเออร์เพลาท้าย เกิดความผิดพลาดทำให้การส่งมอบล่าช้า ซึ่งต้องแก้ไขให้กับ Ford Ranger มากกว่า หนึ่งพัน คันในออสเตรเลีย นอกจากนี้สื่อชื่อดังอย่างไรยังมีรายงานปัญหาที่เจอในโซเชียลของผู้ใช้รุ่นดังกล่าว แม้ว่าจะเป็นหน้าจอกลางดับ รวมถึงภาพกราฟิกทับซ้อนกันในหน้าจอมาตรวัด Next Gen Ford Ranger มีการขายทั้งหมด สองหมื่นห้าพันห้าร้อยแปดสิบเจ็ด คัน ภายหลังจากการเปิดตัวเดือนกรกฎาคมปีที่ผ่านมาในออสเตรเลีย Ford ได้ทำการเปลี่ยนรถใหม่ เก้า คันที่ไม่สามารถแก้ไขได้ หรือกรณีที่มีความล่าช้าเกินไปในขั้นตอนการซ่อมแซม Ford บอกว่าเรามีความรับผิดชอบต่อลูกค้าอย่างเหมาะสม และปฏิบัติภายใต้กฎหมายผู้บริโภคของออสเตรเลียอย่างจริงจัง ในกรณีที่ใช้เวลานานเกินสมควร หรือไม่สามารถแก้ไขรถจนเป็นที่น่าพอใจของลูกค้าได้ เราเสนอที่จะเปลี่ยนรถใหม่ให้ Ford กล่าว สำหรับลูกค้า Ford Ranger ในเมืองไทย พบเจอปัญหาต่างๆเหล่านี้หรือไม่ คอมเมนต์แสดงความเห็นกันได้เลยนะครับ